สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามีเรื่องราวความรักของหัวใจคนโสดตามแต่ละราศีมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะคะเราจะบอกว่าพลังงานของคนรักเก่า คุณอาจจะรอคอยอยู่ราศีอะไรจะกลับมา หรือถ้าไม่มีการรอคอยแล้วคุณปรารถนาในรักใหม่ ลักษณะของคนรักใหม่มีเกณฑ์แบบไหนที่จะเข้ามา ในช่วงของเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2567 นี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันแต่ละราศีกันเลยนะคะ มาทำข้อตกลงกันก่อนนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้ไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดมาตั้งนะคะ เป็นการอ้างอิงในการพยากรณ์ดวงรวมของชาวราศีแต่ละราศี ดังนั้นเปิดใจกว้างๆฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ในเรื่องของการพยากรณ์แบบแนวพูดคุยสบายๆ คุณสามารถจะทำกิจกรรมอะไรของคุณทำไปได้เลยค่ะ ส่วนการพยากรณ์ก็จะเป็นเรื่องราวที่คุณได้ฟังได้ใจฟูนะคะ กับความรักคนโสด หัวใจคนโสดราศีพฤษภกันแล้วนะคะแหมยินดีต้อนรับกับอาจารย์วาสนานะคะ เรามาฟังเรื่องราวของคนโสดให้หัวใจพองโตกันดีกว่านะคะ เราจะแบ่งความสัมพันธ์ออกเป็นในสองส่วนเนาะ บางความรู้สึกนะคะ ชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี้ย บางกลุ่ม ก็รอคอยความสัมพันธ์เก่าที่เราคาดหวังไว้ในใจ นึกถึงราศีของเขาไว้ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่เอาแล้วโบกมือลา ฉันไม่เอาแล้ว ฉันเข็ดแล้วกับความรักเก่า ฉันขอปลูกต้นรักต้นใหม่ดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีราศีอะไรเข้าเกณฑ์มาในวงล้อแห่งโชคชะตาคุณบ้าง ก่อนอื่นนะคะ เราเข้าสู่โหมดคนที่คอยคนรักเก่ากันก่อนหัวใจคนโสดค่ะ คุณอาจจะเลิกลากับเขาไปแล้ว คุณอาจจะสิ้นสุดหรือว่าขอห่างกันไปแล้วนะคะ และคุณก็มีใจลึกๆที่ยังคงผูกสัมพันธ์กับเขาอยู่ อยากจะมีเกณฑ์ได้พบเจอหรือว่ากลับมาเริ่มต้นใหม่ ราศีที่โดดเด่นมากๆนะคะ ที่สัมผัสได้แล้วต้องยอมรับเลยว่าราศีเหล่านี้กำลังจะมีเกณฑ์โคจรกลับมาเป็นลมพัดหวนคุณอีกครั้งได้แก่กลุ่มคนราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎสามราศีนี้เอาเป็นว่าเด่นที่สุดนะคะ ที่จะเป็นเกณฑ์รักเก่าของคุณ ใครคาดหวังตรงแล้วหรือยังกับคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ แต่เราจะขยับถึงเหตุและผลกันก่อน ราศี3ราศีเนี่ยมีเกณฑ์กลับมาก็จริงแต่ณช่วงที่กำลังจะกลับมาหรือว่าปัญหาอะไรเนี่ยเราต้องยอมรับเนาะว่าปัญหาสองส่วนอาจจะสองมิตินะคะคือเขาเลิกจากเราไปก็อาจจะมีคนอื่น ซึ่งคนอื่นนั้นอาจจะเป็นปัญหาในตอนที่เรารักกันหรือสิ้นสุดรักไปแล้วแล้วเขาก็ไปมีความสัมพันธ์ใหม่นะคะอย่างไรก็ตามมันยังคาราคาซังนะยังยืดเยื้อยืดเยื้อนะคะมันตัดไม่ขาดแต่มันไม่มีความสุขเจ้าค่ะนั่นหมายความว่าเขาอาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่มีความสุขกำลังอาจจะสิ้นสุดหรือว่าขอยุติหรือขอห่างใดๆก็ตามแต่ณช่วงเวลานั้นใจเขารู้สึกว่าคนที่ดีที่สุดน่ะใครรู้ไหมคุณไงคะ เขาก็เลยแบบ กลับมาดีกว่า กลับมาสู่ความรู้สึกดั้งเดิมกับคุณดีกว่าไม่มีใครดีกว่าคุณแล้วล่ะไม่มีใครดีละแหมมาเห็นค่าเราตอนที่อยู่ตรงนั้นแล้วไม่มีความสุขเนาะ มันยังไงนะคะก็น่าคิดนะใครที่มีความคิดถึงแฟนเก่าราศีที่พูดไปแล้วใจอยากกลับลองเอาเหตุผลนี้ไปลองขบคิดดูว่า เพราะไม่มีความสุขเขาถึงกลับมาหาเราแล้วสุดท้ายเขารักเราหรือเปล่า และเขาต้องการกลับมาเพราะเขาไม่มีใครหรือเพราะเขาเหงาหรือเพราะเขาทุกข์อันนี้คุณจะต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้นะไม่ใช่เพราะเขามากดออดเรียกหน้าบ้านกุ้งกิ่งกุ้งกิ่งคุณเปิดประตู Welcome I love you ไม่ได้นะคะดูหน่อยแล้วก็ถามใจตัวเองหน่อยและเคลียร์ก่อนนะคะไม่ใช่มานั่งระบายความในใจกับคุณฉันทุกข์อย่างนั้นทุกข์อย่างนี้ฉันรู้สึกแล้วสำนึกผิดแล้วแล้วคุณใจอ่อนกรุณาทบทวนเยอะๆเพราะว่าเขากำลังกลับมาหาคุณก็จริงอยู่แต่ในภาพรวมอาจจะยังยืดเยื้ออยู่ก็ได้ยังไม่มีเกณฑ์สิ้นสุดและขาดในความชัดเจนก็ได้เพราะฉะนั้นคุณมีหน้าที่ที่จะต้องดูนะ อ่ะนี่คือ part ในส่วนของรักเก่าส่วนความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงต่อไปก็อยู่ที่ฐานดวงคู่แต่ละคนนะคะแต่ถามว่าคุณมีใจไหมคุณมีใจอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขาที่จะเข้ามาเริ่มต้นกับคุณจะยากหน่อยเพราะว่าคุณก็คงไม่ยอมเจ็บอีกแล้วแหละก็คงจะต้องเช็คอะไรหลายๆอย่างเนาะถ้าใจมันปรารถนาและคิดถึงเขาอยู่อันนี้จบไปค่ะกับรักเก่านะจ๊ะอ่ะจบแล้วจบแล้วไปต่อที่รักใหม่กันดีกว่าแหมในกลุ่มคนที่แบบว่า คาดหวังว่าฉันไม่เอาแล้วรักเก่าโบกมือลาซาโยนาระกู๊ดบายไม่เอายังไงก็ไม่เอาได้ค่ะ6ราศีดังต่อไปนี้นะคะมีเกณฑ์เข้ามาในดวงของคุณในช่วงเดือนนี้เจ้าค่ะ6ราศีที่เด่นมากๆก็คือราศีมังกร ราศีพฤษภนะจ๊ะราศีกัน ราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุม 6 ราศีนี้มีเกณฑ์เข้ามาในดวงของคุณในช่วงของเดือนนี้ ก็หวังว่าพลังงานของคลิปนี้จะจูนติดนะคะ ทีนี้ถ้าเรามาดูกันในกลุ่มที่เป็นกลุ่มราศีที่เข้ามาต้องยอมรับว่าภาพรวมนะคะ เกณฑ์รักใหม่ของคุณเอาเป็นภาพรวมนะ ไม่ต้องเจาะเป็นราศีเนาะ เพราะแต่ละคนก็ฐานดวงไม่เหมือนกัน แต่เป็นภาพรวมถามว่า ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มองว่าเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันนะ ที่จะเป็นความรักครั้งใหม่ เป็นคนรุ่นราวคราวเดียว เป็นคนใจบุญนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดีไม่ดีเนี่ย คุณอาจจะเจอสองเกณฑ์ใหญ่ๆนะ คือเกณฑ์แรกนะคะ จะเป็นเกณฑ์สายบุญนะคะ อาจจะไปทำบุญด้วยกัน แล้วไปเจอหน้ากันนะ คุยเรื่องการทำบุญชวนกันไปไหว้พระจากแต่ก่อนเป็นกรุ๊ปทัวร์กลายไปมากลายเป็นไปคู่ละ <laughs> ไม่สนใจกรุ๊ปทัวร์ละ ดังนั้นความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นทัวร์บุญ ไม่ว่าจะเป็นการถือศีล ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาพระธรรม คือจะเป็นสายบุญนะคะ หรือการไป ทำบุญ หรือว่าการไปติดต่อเรื่องของงานเกี่ยวกับสายบุญนำพาความรักนะคะ สายบุญจ๋าเน้นดวงของคุณรอบนี้จะได้เจอความรักนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่จะนำพาความรักมาให้สถานการณ์เขาเรียกว่าความรักความสัมพันธ์มาจากเรื่องราวของการเดินทาง นั่นหมายความว่าดวงของคุณอาจจะเดินทางแล้วเจอเขาหรือเขาอาจจะเดินทางแล้วมาเจอคุณ แต่เอาเป็นว่า เราจะได้เจอกันในจุดที่เราก็ไม่ได้ คุณจะเจอกันที่ทำงานเขามาดีลงานไม่ใช่เราจะเจอกันในพื้นที่ที่มันเป็นความสุข พื้นที่ท่องเที่ยว การเดินทางไปเที่ยว การไปติดต่อในเรื่องของการ เขาเรียกว่าการไปช้อปปิ้ง คือมันจะเจอกันในสถานการณ์ที่มันสบายๆ รีแลกซ์ บรรยากาศดีๆ นะคะ ดังนั้นคุณมีเกณฑ์พบเจอความรัก ตอนนี้อย่าปิดกั้นตัวเองนะ อย่าปิดกั้น อยากไปทำบุญก็ไป อยากจะไปนั่งชิลๆร้านกาแฟก็ไป อยากจะไปนั่งทำคอมที่สวน ที่หรือห้องสมุดหรืออะไร ให้คุณพาตัวเองออกไป ย้ายตัวเองออกไป อย่าไปอยู่ในโหมดของเปิดประตูมาเจอเตียงเจอตู้เจอระเบียง ห้องเดิมๆของเรา อันนี้คุณจะไปเจอใครได้แล้วนะคะ ถามว่าความรักครั้งนี้จะเป็นเกณฑ์รุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ และ ถามถ้าให้พูดต่อไปว่าในภาพรวมลักษณะเนี่ย มันมีความชัดเจนไหมครั้งนี้เหมือนจะมีดวงเนื้อคู่นะ ถ้าใครโชคดีก็อาจจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ เพราะว่ามันมีตำแหน่งของไพ่ที่เกี่ยวกับภพชาติเป็นความเชื่อเนาะในการ แล้วมาเหมือนกับว่ามาเจอในภพเนี้ยเพื่อมาเรียนรู้นะคะ มาผูกสัมพันธ์กัน และมีเหตุให้ต้องเจอ และถามว่าคู่เนี้ยพอได้รักกันสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือดีมากๆนะ คือพอได้เรียนรู้กันได้มาใช้ชีวิตด้วยกัน ได้มาลงทุนทำธุรกิจด้วยกัน หรือว่าพูดคุยดีลงานอะไรมันคล่องไปหมด มันดีไปหมด แล้วพอยิ่งรู้จักกันมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีเรื่องของการช่วยกันทำมาหากิน ข่าวดีในการทำธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จ เขาเรียกว่าเป็นคู่ค้ำคูณ คู่อุปถัมภ์ค้ำคูณนะคะ เขาเรียกคู่ทำมาหากินช่วยเหลือดูแลในเรื่องของการทำธุรกิจการค้าเงี้ยถือว่าดีนะคะ ก็จะเป็นเกณฑ์ดีมากๆ แต่ถามว่าคนที่จะเข้ามาในดวงของคุณน่ะต้องยอมรับว่าเป็นคนคิดไวทำไวนะคะ เป็นคนพูดตรงไม่อ้อมค้อม ถามว่าโรแมนติกไหม เน้นการกระทำมากกว่าคำพูด ไปบีบคอให้เขาบอกรักไม่พูดหรอกค่ะ เป็นคนที่ไม่ชอบพูดรัก แต่เป็นคนที่ทำเลย ซื้อของให้คุณทานเลย เห็นอะไรก็นึกถึงคุณก่อน มันจะเป็นอารมณ์และความรู้สึกนี้นะคะ เจอกันสบายๆค่ะ ไม่เหมือนคนแปลกหน้า เหมือนคนคุ้นเคยบอกแล้วด้วยความเป็น เขาเรียกว่ามันเหมือนกับโชคชะตาขีดเส้นให้คุณต้องเจอกัน อ่ะ พูดถึงลักษณะก่อนนะ ตรงไปตรงมานะคะ ไม่อ้อมค้อม และเป็นคนที่กล้าที่จะแสดงออก แต่ไม่ชอบพูดอะไรหวานๆเลี่ยนๆ ไม่ชอบพูดนะคะ เป็นคนใจบุญสุนทาน ดวงเดินทางดวงจร เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะทำงานที่มีเกณฑ์เดินทางได้นะคะ คนที่ดาวเด่นที่คุณอาชีพที่เด่นมากๆนะคะ คือคุณเจอทุกอาชีพแหละ เพราะแต่ละดวงชะตามีเกณฑ์เจอ แต่ในตำแหน่งตอนนี้คนที่อยู่ในกลุ่มของฝ่ายปกครอง การใช้กฎหมาย หน่วยงานข้าราชการเนี่ย ดีไม่ดีคุณอาจจะเจอคนที่เป็นคนเครื่องแบบ คนในเครื่องแบบ คนทำงานเกี่ยวกับศาล ทนาย อัยการ ผู้พิพากษา ตำรวจนะคะ ตำรวจ คนทำงานที่ใช้กฎหมายทั้งหมดนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในเรื่องของสายการปกครอง สส ผู้บริหาร ภาคบริหารอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นคนเจอในกลุ่มของเครื่องแบบ คนที่เป็นสายการปกครองนะคะ ก็จะมีเกณฑ์นี้ และคู่นี้อยู่กันแล้วดี มีความมั่นคงนะคะ แต่ว่าดวงเขาเป็นดวงจร เพราะฉะนั้นเขาอาจจะทำงานไม่เป็นที่ ทำตรงนี้ 2 เดือน เดี๋ยวต้องไปอยู่ฝ่ายนู้น หรือว่าอาจจะต้องไปอยู่ประจำตำแหน่งตรงนั้นตรงนี้นะคะ และในส่วนของการเงินพูดเลยว่าสบายนะคะ ภาพรวมดวงความรัก ดวงเนี่ยตกในตำแหน่งที่การเงินเด่น นั่นหมายความว่าคู่นี้พอเจอกันแล้วมันมีอะไรคลิกกันลงตัว แล้วก็อาจจะมีมุมมองที่สร้างอนาคตได้นะคะ รวมถึงการเงินดีมากๆนะ ภาพรวมดีนะ ทีนี้ถ้าให้ดูเจาะลงไปอีกว่า มีความเป็นไปได้ไหมที่เมื่อเราเจอกันแล้วเนี่ย เราจะผ่านช่วงของความสุขไปได้ด้วยดีไหม เราจะได้เรียนรู้คบหากันไพ่แบบว่าเหมือนกับคุณขึ้นมาต้องได้เรียนรู้กันนะคะ ได้ใช้ชีวิตได้ปรึกษาหารือได้คุยกัน แล้วก็มีหลายส่วนที่มันเหมือนกับว่าชะตามันต้องกันแล้วยังไงก็ไม่แคล้วกันค่ะอยู่ไกลแค่ไหนก็ต้องได้เจอกันนะคะอย่าปิดกั้นตัวเองนะเปิดกว้างนะคะใครชอบ ความสัมพันธ์แบบ <coughs> โทษค่ะคนไทยหรือใครชอบความสัมพันธ์แบบ ชาวต่างชาติก็เปิดใจกว้างมีเกณฑ์เจอพบเจอนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานน่ะดีมากๆเนาะภาพรวมการฐานการเงินก็ดีถือว่ามีความมั่นคงค่ะ แหมมาแค่นี้ก็หัวใจพองโตแล้วใช่ไหมคะก็ปรารถนาให้คุณพบเจอความรักแต่ใครที่ยังไม่เข้าเกณฑ์นี้อย่าไปกังวลค่ะมันเป็นส่วนเล็กน้อยที่หยิบมาพูดมาสื่อสารในคลิปการพยากรณ์นะคะเปิดใจกว้างๆนะคุณอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นนอกเหนือกับการทำนายในช่วงเวลาแค่ไม่10นาที10นาทีกว่านี้ก็ได้ค่ะดังนั้นเปิดใจสบายๆแต่ถ้าคุณบอกว่าไปขอพรความรักได้ไหมคุณขอพรความรักได้นะคะแต่ว่าดวงคุณน่ะต้องไปขอพรความรักช่วงแบบว่าเย็นๆหน่อยพบค่ำหน่อยช่วงเวลานี้ที่ไหนก็เปิดให้คุณไปขอพรความรักบ้างล่ะก็ลองไปแต่ตามบรรยากาศนี้นะคะช่วงเย็นๆค่ำๆไปขอพรได้เลยแรงดีจังนะคะส่วนใครรู้สึกว่า แหมมันยังไม่ใช่ยังไม่เจอเลยไปรุ้นเอาการพยากรณ์ในเดือนต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะเพียงเท่านี้กับเรื่องราวความรักคนโสดหัวใจคนโสดกับชาวราศีพฤษภก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปว่ากันเดือนหน้าเราไปว่ากันแต่ใครอยากจะเช็คฐานราศีเนื้อคู่ไปดูที่ playlist ได้เลยนะคะจะมี random ความรักฐานเขาเรียกว่าธาตุราศีเนาะเอาสถานการณ์คุณเป็นตัวตั้งก็ได้ค่ะหรือเอาธาตุราศีคุณเป็นตัวตั้งก็ได้แล้วก็ดูในคลิปที่เหมาะกับดวงของเรานะคะหรือใครอยากจะไปทำนายฝันมีฝันอย่างงู้นอย่างนี้ไปทำนายฝันที่ playlist นะคะหรืออัลบั้มทำนายฝันได้เลยได้เปิดคลิปเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ใครใจดีเอ็นดูแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูปรารถนาให้คุณพบเจอความรักเร็วไวแล้วกันนะคะชื่นมื่นชื่นมื่นนะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ